ทุกคนตอนนี้ Pim & Pink อยู่ที่แก่งสามชั้นนะ นี่พ่อกับพี่พิมพ์แล้วก็น้องพิงค์ เล่นน้ำกันอยู่ เราไปน้ำตกกันมาแล้วนะ แต่น้ำตกมันไม่มีน้ำเลย ที่ไหนได้ตกลงคนเขามาอยู่กันที่นี่เต็มเลย บรรยากาศรอบๆ มีล่องแก่งด้วยสนุกมากๆ คนเยอะมาก ตรงข้ามเราก็จะเป็นรีสอร์ท นี่ ตรงข้ามเราก็จะเป็นภูสักชานรีสอร์ท ไว้คราวหน้าเดี๋ยวเรามาพัก แล้วก็มาเล่นน้ำตรงนี้กัน วันนี้เราก็มาเย็นมากแล้วคือตอนแรกเราไปที่น้ำตกกะอางกันก่อน แล้วมันไม่มีน้ำอ่ะเพื่อนๆ เราก็เลย หาที่ใหม่ ก็มาเจอที่นี่ เขาก็จะปิด ที่นี่จะปิดเวลา 5:30 เรามาก็4 โมงแล้ว Pim & Pink น่าจะได้เล่นสักประมาณชั่วโมง แต่ชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะหนาวแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่า น้ำเย็นเจี๊ยบ มันมีเหมือนสไลเดอร์ด้วยนะเพื่อนๆ ตรงเนี้ย เขาจะเป็นสไลเดอร์แล้วเขาก็ลงมาเป็นน้ำเชี่ยว เด็กๆก็จะไหลมาอย่างนี้ ไหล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  ไหลกันมา มันก็น้ำก็เชี่ยวประมาณว่าก็ยังพยุงตัวอยู่นะ มันไม่ได้เชี่ยวแบบ แรงอะไรขนาดนั้น ด้วยความที่มันมีโขดหินเป็นชั้นๆน่ะเพื่อนๆ มันก็จะลดความแรงของน้ำไปได้อะไรอย่างนี้ เด็กๆสนุกมากอ่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้ร้อนมาก คนเยอะมาก ช่วงปิดเทอมพอดี Pim & Pink ก็เลยลันลาเลยทีเดียว ว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือเหมือนปลาได้น้ำนะทุกคน แบบตอนที่แม่พุทธไปที่น้ำตกกะอางอ่ะ แล้วมันไม่มีน้ำใช่ไหม เขาก็จะมีอาการกันแบบหน้าซึมซึม หงอยหงอย แต่พอมาที่นี่แบบคนเยอะน้ำเยอะ เหมือนปลาได้น้ำเลยทีเดียว ดีใจสุดๆ มันมีคนล่องแก่งมาทุกคนแล้วน้องพิงก็จะสาดน้ำใส่เขา แต่สาดไม่ถึงเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบ เขาจะสาดน้ำ ฝั่งทางโน้นเขาก็จะสาดน้ำใส่คนที่ล่องแก่งมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ หนาวเหรอคะ หนาวยัง หนาวแล้ว เราห่ม ห่อหมดทั้งตัว หนาวแล้วหนาวแล้วมันเย็นน้ำเย็นเจี๊ยบเลยใช่ไหมคะ โอ้เย็นเจี๊ยบแล้วสนุกไหม สนุก เดี๋ยวมาอีกไหม มาอีกโอ้โห ไม่หนาวเหรอมาอีก ไม่หนาวสู้ไหม สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหมสู้ โอ้ นู่นดูพี่ กับพ่อ พี่กับพ่อ
อยากกินขนมก่อน
อ๋อเดี๋ยวกินขนมก่อนเดี๋ยวเราพักกินขนมก่อนเหรอ เดี๋ยวดูซิเรามีขนมอะไรมา นี่
นั่งไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นั่งไม่ได้
ดูทุกคน ดูพ่อจับขาพี่พิมพ์ ให้ไปตามน้ำ จับขาไว้ย้ายหลุดย้ายหลุดไปตามน้ำ <laughs> เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วอ๋อยังติดอยู่ยังติดอยู่ โหแต่ที่นี่สนุกจริงๆนะ น่าเที่ยวมากน้ำเย็นสบายตัว สั่นเป็นลูกนกแล้วคนหนึ่ง ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ มาดูชิ กำลังทำอะไรคะ กินขนมหนาวแล้วคนนี้นะเพื่อนๆ คนนี้ช่วยได้ อร่อยโอ้อร่อยโอ้ยเพื่อนๆดู <laughs> ปากสั่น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  นะพ่อกับลูกคู่นี้ก็ยังสนุกไม่เลิก เราไม่ซีดเราไม่เลิก เราไม่ซีดเราก็ยังไม่เลิกนะเพื่อนๆยาวไปยาวไป ตกเย็นแล้วด้วยแดดไม่ร้อน แต่อาบน้ำแบบนี้มันไม่เหนียวตัวนะเพื่อนๆมันไม่เหมือนอาบน้ำแบบ เล่นน้ำทะเลอะเนาะบางทีมันจะเหนียวเหนียวตัวเพราะความเค็มของน้ำทะเล อ่ะปล่อยให้พ่อกับพี่ยาวไปอีกสักพัก เขากำลังฟินกันอยู่ เวลาผ่านไป1 ชั่วโมงนะเพื่อนๆ ก็ยังแช่กันอยู่ในน้ำนะ เขาจะเอาให้ตัวเปื่อยกันเลยทีเดียว ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองแช่ขนาดเนี้ย หาที่พักกันเถอะเพื่อนๆ เรากะจะแช่กันให้ตัวเปื่อยเลยแล้วเราก็จะไปไม่ไหวแล้วเราก็จะหาที่พักกันแล้ว <laughs> เราจะเปื่อยกันอยู่ในนี้แหละ ไม่รู้ว่าพ่อสนุกหรือว่าลูกสนุกแล้วนะ ยอมแพ้แล้วหนึ่ง นน กินขนม กินขนมดูโทรศัพท์ ยอมแพ้แล้ว อันนี้ยังสนุกอยู่ อันนี้ยังสนุกอยู่ อีรุงตุงนาง พยุงตัวไม่อยู่ พยุงตัวไม่อยู่ ทำท่าอะไรพิมพ์ท่าหกกบเหรอ ไปแล้วไปแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว <laughs> มันเหมือนน้ำแรงขึ้นเรื่อยๆป่ะหรือว่ายังไง เหมือนน้ำแรงขึ้นนะเพื่อนๆ แปลว่าเขื่อนเขาเปิดประตูกว้างขึ้นป่ะเนี่ย เหมือนเขาปล่อยน้ำแรงขึ้นนะ จับพ่อให้แน่นๆจับแน่นๆ เพื่อนๆเดี๋ยวมาลองจับตัวพี่พิมพ์กันนะ มาลองจับตัวพี่พิมพ์ว่าพี่พิมพ์ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวลองจับ
ไม่ได้ขึ้นยังไม่เหนื่อยเลย
อ๋อยังไม่ได้ลองจับแขนพี่พิมพ์ ว้ายเย็นเจี๊ยบเหมือนออกมาจากตู้เย็นเลยเพื่อนๆดูก่อนว้ายโดนขาแม่ ดูก่อน ปากสั่นไหม ยังปากชมพูอยู่นะเพื่อนๆ ใช่ไหมยังไม่ใช่ม่วงใช่ไหม <laughs> อ้าว นู่นอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวขอนั่งอยู่นี่นะพ่อไปพ่อขึ้นก่อน
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ <laughs> ดูพ่อดิทุกคน เป็นไง ดูอ้วนๆอย่างเนี้ยแต่ก็จมนะไม่ลอย <laughs> นั่นไงพูดปุ๊บจะลอยไปกับน้ำ <laughs> ยังไง ยังไงยังไง อะไรนะไกลทองขี่ชาละวันเหรอ <laughs> ไกลทองเหรอเต็ม <laughs> เออชาละวัน ชาละวันนี้กินดีอยู่ดีนะอ้วนซุปเลย <laughs> ไม่ลอยไปกับน้ำง่ายๆหรอกทีมเพราะว่า ถ้าทางขาจะมั่นคง แข็งแรง <laughs> อ่ะ ปล่อยให้พ่อเป็นเด็กแล้วนะทุกคน ระวังนะพอลุกขึ้นแล้วกางเกงมันจะไม่ตามมา <laughs> เดี๋ยวกางเกงมันจะไปกับน้ำ <laughs> ลุกมาปุ๊บตาติ้งโหนง อุ้ยทุกคน งูเหลือมรัดพ่อแล้วทำไงดี <laughs> ทำไง นึกว่างูจะลากพ่อไปกินในน้ำซะแล้ว <laughs>
ไป
อ่ะ
อะไรครับ
สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพราะว่าเราอมน้ำมากแล้ว <laughs> เราจะไปรีดน้ำออกก่อน <laughs> โอเค บ๊ายบาย